การปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านโนนศรี ได้บริหารงานโดยใช้กระบวนการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นผลผลิตตามมาตรฐานสู่ประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังนี้ 1. ด้านวิชาการ จัดทำและใช้หลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรท้องถิ่น ครูผู้สอนประเมินหลักสูตรเพื่อพัฒนาและปรับปรุง ครูมีแผนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิจัยในชั้นเรียนบูรณาการแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ จัดเก็บอย่างเป็นระบบ วัดได้ครอบคลุม นำผลการประเมินไปพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย 2. การบริหารงานบุคคล จัดทำโครงการกิจกรรมและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องมาตลอด จัดทำมาตรฐานภาระงานและประเมินการปฏิบัติงานตามภาระงานและกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา ทำให้บุคลากรมีขวัญกำลังใจดีมาก สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพได้อย่างดีมาก 3. งานบริหารแผนงานและงบประมาณ จัดทำยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ แผนพัฒนาสถานศึกษาและแผนปฏิบัติการ ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำและใช้แผนโดยขอความเห็นชอบกรรมการสถานศึกษา มีการติดตามควบคุม สรุปผลการดำเนินตามแผนปฏิบัติการ การบริหารงบประมาณ การเงิน การบัญชี และพัสดุ มีแผนการเบิกจ่ายตามระเบียบว่าด้วยการเงินและพัสดุ พร้อมกำกับติดตามตรวจสอบและประเมินผล 4. การบริหารงานทั่วไป งานกิจการนักเรียน จัดกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาดบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมประชาธิปไตย และเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนรู้ จนได้รับรางวัลระดับประเทศ สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2554 สถานศึกษาพอเพียง 2554 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมแนะแนว และการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมทางวิชาการได้จัดกิจกรรมทัศนศึกษา ห้องสมุด กีฬา ชุมนุม สหกรณ์ และออมทรัพย์ในชั้นเรียน งานอาคารสถานที่ อาคารสถานที่ อาคารประกอบ สะอาด เป็นระเบียบ แข็งแรง ปลอดภัย บริเวณร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ การระดมทรัพยากรและการมีส่วนร่วมของชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหา มีโครงการระดมทรัพยากร โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานอื่น มีส่วนร่วมในการพัฒนา จนได้รับรางวัล ผู้บริหารดีเด่น ด้านระดมทรัพยากร งานประกันคุณภาพการศึกษา 1. มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กำหนดมาตรฐาน และทำแผนพัฒนาการศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐาน จัดระบบบริหารและสารสนเทศ ประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสถานศึกษาตามระเบียบกำหนด จัดทำรายงานประจำปี SAR และพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. การประเมินคุณภาพภายนอก ผ่านการประเมินภายนอกรอบสุดท้ายจากสมศ. ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา 5. ผลการปฏิบัติงานตามภาระอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละผลการสอบโอเน็ตชั้นป .6 และคะแนนเฉลี่ยร้อยละผลการสอบ NT ป .3 เมื่อเทียบกับเขตพื้นที่การศึกษายังต่ำ จึงได้จัดทำโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยนำผลการสอบ O-NET และ NT มาเป็นฐานในการพัฒนาผู้เรียนในปีการศึกษา 2556 ต่อไป การอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง นักเรียนชั้นป .3 อ่านออกเขียนได้ร้อยละ 70 นักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 อ่านคล่องเขียนคล่องได้ร้อยละ 77.05 โรงเรียนส่งเสริมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ด้วยการสื่อสารและเป็นโรงเรียนสอนสองภาษาของจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งนับว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนอย่างแท้จริง